นี่สวัสดีค่ะวันนี้นุชพามาเก็บแก้วมังกรที่สวน เริ่มออกลูกแล้วนะคะอันนี้ลูกใหญ่แล้วโอ้หักแล้ว นี่อันนี้เป็นสีขาวนะคะข้างใน แต่ถ้าเป็นแบบนี้สีแดง อันนี้มันจะไม่เหมือนกัน นี่มันจะแบบตาห่างๆอันนี้จะทีๆ ถ้าสีแดงนี่จะอร่อยกว่าสีขาว จะหวานกว่า ถ้าไปปั่นแล้วน้ำ สวยมาก เยอะค่ะเอากลับได้ อันนี้ลูกเล็กกลิกกลิกกลิก เมื่อวานนุชตัดหญ้าแต่ยังไม่ได้ตัดอันนี้ เยอะแยะเลย นี่ แก่แล้วนะคะ กินไม่ทันแล้ว
เอออันนี้ไปกินกัน
นี่ค่ะ อันนี้เป็นสีแดง เออนี่สีขาว นี่สีแดง ไม่ได้จะล้มละ สีแดงนี่ลูกไม่ใหญ่นะคะแต่ว่ามันอร่อย
หัวมันต้นใหญ่จ้ะ
ทีนี้
อันนี้อันขาว ได้อันแดงอันนี้นะ
อันนี้ อันแดง
อันแดง
ซุกแล้วกันแน่ๆจะมาเก็บ หม้อ โอ้ต้นนี้เยอะเลย
อันนี้ขาว อันนี้ขาวโอ้ยมันก็ย่ำนะแค่นี้
อันนี้แก่แล้ว มันตกตรงไหนวะเนี่ย โอ๊ย อุ้ยอันนี้เป็นสีขาว เป็นคมมาก นี่สีขาว เดี๋ยวกันนะ แบบตัวย่างกัน
อุกไว้กันนะ อุกไว้มันนี่ สีแดงนักขนาดมีไหนเชียงหา
อยู่ในนี่ไม่เอามาได้นะในยังงาม
นี่ ขาว
โอ้ลูกนี้ลูกใหญ่เลย ไม่รู้ สิตัดออก โอ๊ย โอ๊ย อะไรล่ะอะไร
อีฮะละ
โอ้ย ลูกใหญ่ นี่สุกแล้ว นี่ยังกินไม่ได้นะคะต้องแบบ กินได้แต่มันไม่อร่อยมันเอาจะเปรี้ยวๆหน่อยแต่ถ้าเราต้องไปทิ้งไว้สัก วันสองวัน เก็บไว้ได้นานอยู่นะคะ ปลอดสารพิษ
หน้าเอาไว้กิน
ปีนี้ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ มันจะออกมาอีกรอบหนึ่ง มันมีเรื่อยๆนะคะอันนี้กำลังออก อู้ในนี้เยอะเลย กำลังดอกก็มี โอ๊ะ นี่ เยอะเลย แต่ส่วนใหญ่เป็นสีขาวนะคะสีแดง สีแดงไม่มี ไม่เป็นสีแดง ไม่เป็นสีแดง ช่วงนี้ถ้ามาบ้านนุชได้กินน้ำแค่มังกรปั่น นะคะ นี่แก่จัดมากแตกเลย โอ้ยอยู่บนหลังคาแค่ลูก แบบนี้หวาน เอาลูกนี้อีกสักลูกนึง สุกแล้ว โอ๊ย เพิ่มกินไหม แค่มังกรแบบ ร้อน อันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปเก็บมะม่วง ลูกนั้นแก่แล้วนะเนาะ แต่ก็มันจะแตก แดง ต้องผ่าให้ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วชิมรสชาติให้ดู อันนี้ลูกค้าซื้อนะคะนุชจะขาย เอาไว้ขายถ้าสมมุติว่ากินก็ได้นะคะแต่ถ้าติดใจก็ซื้อได้ ก็ซื้อที่แม่นุชได้เลย แม่นุชก็เอาขาย ถ้าอยากเอากลับบ้าน ก็ได้ มาค่ะนุช จะให้ชิมดูว่าอันนี้น่าจะเป็น สีแดง นี่ อันนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ นี่ในเป็นสีแดง ถ้าเอาปั่นอร่อยมากเลยนะคะ สีก็สวยด้วย ใส่น้ำผึ้ง แล้วก็แก้วมังกร แค่นั้น ชิมให้ดู มือแดงหมดเลย หวาน หวานมาก อันนี้เป็นสีแดง เนาะ <laughs> ม่วงกินได้ สีแดงนี่หวานนะคะ สีขาว อันนี้สีขาว สีขาวว่าต้องไปทิ้งไว้สัก 2-3 วันมันไม่ค่อยอร่อย มันเปรี้ยวๆ ถ้าเด็ดเรากินเลยอะ ต้องแบบเด็ดเสร็จ อันนี้สีแดง อันนี้เป็นแมง อ้าว นี่ก็แดงเหรอ นี่ก็สีแดง อ๋อ ตาทีๆแบบนี้จะเป็นสีแดง ต้องตาห่างๆ อันนี้สีขาวแน่นอน นี่ มีเรื่อยๆนะคะ กำลังดอกก็มีตอนนี้ สีขาวมันก็หวานนะคะ แต่มันออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวนิดหน่อย แต่สีแดงอร่อยกว่า
สีแดงแล้วมั้ง อันใดสีแดงเนี่ย
แม่ลองชิมสีแดง
มันอันสีแดงลำไม่ลง
สีแดงหวานกว่า เอาแล้วแม่ลองชิมสีขาว
สีขาวนี่ส้ม
สีขาวส้มกว่า แล้วสีแดงมันมีรสส้มเลย
ที่ไหนในแก่นมันกล้ามาอันใดนะ
นี่ แม่ต้องดูตอนนี้ อ๋อ หน้าสีขาวมันจะทางห่าง
มันจะขาวอีก
อันนี้มันจะทีที ดูอันนี้มัน
มันชีอันแดงมันจะกำอย่างหน่อยค่ะ
อันแดงมันจะสั้นๆ นี่แม่เอาไปกัน เดี๋ยวพี่จะเก็บมะม่วงก่อน แม่ขายกิโลละ10 บาท เฮ้ย15 บาท ขายกิโลละกี่บาทแม่
เดี๋ยวไก่กิโลซาว
อันนี้มันลูกเล็กเนาะ ไปแล้วลูกใหญ่ๆ
เดี๋ยวไม่ใช่
10 บาทก็พอ <laughs> กินฟรีก็ได้ อันนี้มันไม่ได้ใส่อะไรนะคะ มันก็เลยรสชาติธรรมดามาก มะม่วงไม่ต้องคาบนะ เดี๋ยวของทำ อันนี้เราเอาไป บ่มไว้อีกสักประมาณ1 อาทิตย์ก็กินได้ ลูกใหญ่ๆโอ้ยไม่ได้ตัดหญ้ารก มันมาปลูก ข้างล่าง โอ้โห มันเป็นเชือกกัน นี่ ผมจะขาดเลย พริกนี่เยอะนะชิมฟรี โอ้ยมันแก่จนแบบว่าร่วงลงมาเต็มพื้น ได้นะ นี่ดูนี่เป็นพวง ไม่แก่แล้ว นี่ก็แก่แล้ว เนี่ย หัวเป็นเหลืองๆแบบนี้แก่จัดมาก เดี๋ยวมันก็ร่วงพอแล้ว เยอะเกินไปแล้ว นี่ดูมา ดูเงาะ อันนี้จะได้กินประมาณเดือนตุลาพฤศจิกา ปลายตุลาต้นพฤศจิกา โอ้ยกินเยอะ ดกอยู่นะคะเนี่ย มีเยอะอยู่ สีแดงนี่สีแดง เอาไปปั่น เดี๋ยวก็จะไปปั่นน้ำมันให้กิน ปั่นน้ำให้ดูว่า มันเป็นจะใด นี่ค่ะไปปั่นน้ำผลไม้กินดีกว่าค่ะจากที่เราไปเก็บ แก้วมังกรแล้วก็มะม่วงที่ในสวนมานะคะเราก็จะมาปั่นให้ชิมดูว่า มันเป็นยังไง เพราะว่า นกขายอยู่นะคะสมูทตี้ผลไม้อันนี้คือแก้วมังกรสีแดงเนาะถ้าเราอันนี้ปั่นมันจะสวยกว่านะคะ ก็ใส่แก้วมังกรไป ประมาณนี้ค่ะ นี่นุ้ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะใส่แต่แก้วมังกรแล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็น้ำแข็งแค่นั้นเพราะว่า เป็นสมูทตี้
เดี๋ยวเอากรอบก็ไม่นี่หน่อย
ใส่น้ำแข็ง แล้วก็ นี่ค่ะเราก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะ ใส่น้ำผึ้ง ถ้าไม่ชอบหวานบอกด้วยนะคะถ้ามากิน มันจะได้ไม่ต้องใส่ให้หวาน ก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ แค่นี้นะคะ นี่เราก็ปั่น สีสวยมากเลยค่ะ สีชมพู นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเทให้ดูนะคะ ชวบโอ้โหสีสวยมาก สีขาวก็ปั่นได้นะคะแต่ว่าสีมันจะไม่ค่อยสวยแบบนี้เนาะ นี่ นี่คือแก้วมังกร เดี๋ยวจะทำมะม่วงให้ดูนะคะ นี่เป็นมะม่วงที่เราเก็บมา อันนี้สุก คาต้นเลยนะคะ มะม่วงโชคอนันต์นะคะ ตอนนี้เหลือแต่โชคอนันต์อย่างเดียว ที่สวนนะคะ ก็จะหมดแล้ว ช่วงนี้ก็จะมีแก้วมังกรนะคะ ที่มาแล้วสามารถยังกินได้อยู่ แล้วก็ช่วงเดือนตุลาก็จะมีเงาะ ที่ สุกให้กินนะคะ พฤศจิกาก็จะมีต้นส้ม มันจะมีส้ม ซื้อกลับบ้านได้นะคะ ส้มนุ่นไม่มีสวนนะ แต่ต้องพาไปซื้อที่สวนคนอื่นได้ นี่ค่ะ อันนี้สุกคาต้นนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ารสชาติประมาณไหน มันไม่ได้หวานเลี่ยนๆนะ มันไม่ได้หวาน จัดเหมือน มหาชนกเนี่ย มันก็จะมีความ เปรี้ยวนิดๆนะคะ หวานๆอมเปรี้ยว อันนี้ไม่ทำเพื่อถ่ายคลิปนะ ขายจริงฉันก็ใส่แบบนี้นะเธอ เยอะ พอดีบ้านรวย ใช่แบบ ใส่ให้ลูกค้าได้เต็มที่นะคะ ถ้าสมมุติว่าสวนเรามีผลไม้อะไรอย่างนี้ เราไม่ได้ซื้อ แล้วก็ขายถูกๆ อร่อยนะ แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมแบบเต็มแก้วเนี่ย แบบ เน้นๆอะไรอย่างนี้ ไฟดับไม่ได้กินนะคะ บอกไว้ก่อน ที่ดอยไฟดับมาก ดับบ่อยมากหน้าฝน นี่แล้วก็ใส่ไซรัปของมะม่วงไปค่ะ ก็ใส่น้ำ
เพราะว่าไปวิ่งนะหาพอนะ
นี่ค่ะนี่เป็นมะม่วงสมูทตี้นะ เนื้อเน้นๆนะคะ สีเหลือง นี่ เดี๋ยวชิมให้ดู ว่ามันเป็นยังไง ฉันไม่ได้อวยตัวเองนะ ฉันต้องบอกก่อนว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าเพราะฉันก็ขายนะ มะม่วง อันนี้ก็ออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ แต่หอมมะม่วง อันนี้ก็ออกหวานๆเย็นๆ แล้วก็มีกลิ่นของน้ำผึ้ง มีช่วงนี้ก็จะมีอะโวคาโดด้วยนะคะ อะโวคาโดปั่น ที่ยังพอมีตอนนี้ แล้วก็มีลิ้นจี่ด้วยที่ยังเก็บไว้ได้ เก็บไว้ฟรีซไว้แล้วก็เอาไว้ ขายเป็นทำสมูทตี้ได้อยู่ตอนนี้มีน้ำลิ้นจี่ แก้วมังกรมะม่วงแล้วก็อะโวคาโด ถ้าสมมติว่าจะกินน้ำแตงโม แคนตาลูปหรือว่าอะไรอย่างงี้ ฉันจะคิดแก้วเถอะ แก้วละ100นะ เพราะว่าฉันไม่ได้ปลูกเอง ฉันซื้อมามันก็แพง <laughs> พูดเล่นค่ะ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็จะมาให้ดูว่าบรรยากาศ สมมติว่าสั่งน้ำผลไม้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ มันนั่งจิบตรงนี้ ชิลๆ แบบนี้ค่ะ ได้ วิวที่นี่สวยนะคะ มานั่งดูควาย ดูแม่น้ำ ดูภูเขาอะไรอย่างนี้เนาะ นี่กิจกรรมตอนนี้ ที่บ้านของเราก็ ยังสามารถล่องแพล่องห่วงยางอะไรได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ กิน2แก้วคนเดียวเลย หาปลาอะไรอย่างนี้นะ ช่วงนี้น้ำก็จะแดงๆหน่อยดูสิคะ ตรงนู้นตีธงที่ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ของจริงนะเธอ หาปลากัน ชาวบ้าน หาปลา ปลากมอนช่วงนี้เยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นฤดูของมัน มีไข่ด้วย มาที่นี่เราก็มีขายด้วยนะ นี่ค่ะ นี่อาหารที่ทำให้ลูกค้านะคะ เขาขอมา ถ้าอยากจะกิน โอ้ยน้ำพริก เมื่อวานเราไปเก็บเห็ดหล่มตรงบนดอยนี่ค่ะ น้ำพริกเห็ดหล่ม มันจะกินกับปลามอนทอด โอ้ ไข่เด้อ บอกก่อนช่วงนี้ นี่ ให้ดู ปลามอนไข่ไข่แบบนี้นะคะ ช่วงนี้มาก็จะได้กินแบบปลามอนไข่ อร่อยนะ อันนี้มันเป็นน้ำพริกอ่อง เขาสั่งให้แม่ ทำซื้อนะเนี่ย ขายแม่ก็ทำขายนะ ห่อกลับบ้าน แล้วก็ปลามอนด้วย ปลากมอน อันนี้ห่อกลับบ้านค่ะ ลูกค้าสั่งเด้อ สั่งกลับบ้านได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามาแล้วแบบ อยากเอาไปกินที่บ้านอะไรอย่างนี้ ถ้ามีก็ขายนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องขาย ไม่มีก็ ไม่ขายนะคะ ไม่ต้องสั่ง ถามก่อนเด้อ นี่ ไข่ปลามอนไข่ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ มันก็จะมีปลามอนเยอะมากแล้วก็ไข่ด้วย อร่อย
ดูนะผมก็มาครับ
ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ
พูดไหนพูดมาครับเนี่ย
เมื่อเช้าเข้าไปในสวนนี่น่าสดมาก นี่ไข่ปลามอนเป็นอย่างนี้นะคะ อร่อยมาก เหมือนปลาไข่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าไม่มีกลิ่นนะปลาไข่ญี่ปุ่นที่เขาขายอากาศนัดนี่มันจะมีกลิ่นแบบเหม็นคาว แต่ที่นี่ไม่มีกลิ่นนะ ถ้าสมมติว่าทอดปลามอนแบบอย่างนี้กินได้ทั้งตัวนะ ก้างก็ไม่ต้องออกก็กินได้ มันก็จะกรอบๆ ตัวนี้ใหญ่สุดได้แค่นี้นะคะ อันนี้ตัวไข่นะเนี่ย เพราะรักมีขายนะคะ มาสั่งกินได้ <laughs> ถ้ามาที่เพราะรักก็ มีปลากมอนขาย โอ๊ยเปียกฝนตกทุกวันนะคะที่นี่ เมื่อวานก็ตก วันนี้ก็น่าจะตก นี่ค่ะบรรยากาศชิลๆแบบนี้ จิบ น้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ย มองควาย มองทุ่งนา ฟินๆกันไปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนุชด้วยนะคะ ช่องบ้านพ่อบ้า ช่องเพราะรักพาตะลอน วันนี้ก็ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ